สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ
วันนี้เป็นบทความประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำให้การก่อนมัจจุราช วงเวียนกรรมเนี่ยน่ากลัวนะ ลูกตายเพราะพ่อ พ่อตายเพราะลูก แค่คิด ผมยังไม่อยากคิด เพราะมันจะเป็นไปได้อย่างไร แต่วงเวียนกรรมทำให้ต้องคิด เพราะขึ้นชื่อว่ากรรมไม่นับญาติกับใคร ทั้งเที่ยงตรงไม่เคยโกงผลจากเหตุที่มนุษย์ทำ ส่วนจะส่งผลเมื่อใดช้าหรือเร็วนั้นนั่นเป็นเรื่องหนึ่ง แต่ที่แน่ๆมันมาแน่ไม่มีการต่อรองจากเหตุที่ก่อ ผลจะปรากฏผูกพันดีร้ายนั้นไม่ผันแปร เพราะความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกแต่ประการใด ฉะนั้นผมถึงบอกว่าน่ากลัวไง เพราะความเที่ยงตรงของกรรม ไม่มีข้อยกเว้นเหมือนกฎหมายที่มนุษย์เขียนด้วยมือ แล้วมักจะถูกลบด้วยเท้าเสมอ จงจำไว้ว่า ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติ ทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป ต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป ทักษิณพ่อนายกแพทองธารลูก พึงสำเนียกบทกรรมในรอบสามเดือนหกเดือนนี้ไว้ให้จงดี ผมเห็นปฏิกิริยาสังคมที่มีต่อสองพ่อลูกที่เหิมเกริมเสริมส่งกัน ส่อแนวใช้อำนาจแปลงประเทศเป็นทุนการเมืองทางผูกขาดหวังแปลงชาติเป็นอื่น และเขาทนกันไม่ได้ พากันรวมตัวทำหนังสือไปยื่นถึงนายกแพทองธารที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวาน ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกแปด นั้น ผมอ่านข้อความแล้ว ทำให้เกิดโศกในดวงจิตขึ้นมาทันทีว่า โอ้ว่าโหดร้ายนัก กรรมเวรใดหนอพ่อก่อลูกทำ ส่งผลเป็นกรรมย้อนกรรมให้ลูกต้องทำกับพ่อ ถ้าไม่ทำกรรมก็จะย้อนมาเป็นกำไล อี เอ็ม พันข้อเท้าลูกถูกแน่มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด การละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ คุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ในความไม่รู้อะไรเลย นายกรู้ หนึ่งห้าเจ็ด ไว้สักมาตราก็ดีนะ แต่ถ้าถูกจริง ศาลคงไม่ลงเต็มถึง สิบ ปีหรอก หนึ่งห้าเจ็ด นี้ พ่อนายกก็เคยโดนมาแล้ว สอง ปี เพราะชงเองกินเองเรื่องหวย สองตัว สามตัวสมัยเป็นนายก สัปบุรุษที่รวมตัวกันไปเมื่อวานต้องบอกว่าไม่ใช่ขาประจำรับจ้างหรือประเภทโชว์หน้ารอเรียกไปกินไวน์ แต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขารักบ้านห่วงเมือง ทนเห็นสองพ่อลูกพันผูกด้วยกรรม ใช้อำนาจย่ำยีประเทศไม่ได้จึงออกมาทำหน้าที่ของปวงชนชาวไทย กระชุ่นเตือนนายกให้ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามครรลองอำนาจหน้าที่ อย่าเห็นแก่ความเป็นพ่อเป็นลูกแล้วละเว้น คณะบุคคลที่ยกกันไปเมื่อวานก็มี กลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปส.กองทัพธรรมและอดีตแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ตัวบุคคลมีใครบ้างและหนังสือถึงนายกนั้นความว่าอย่างไร ให้ท่านอ่านข้อความในหนังสือที่เขาไปยื่นเอาเอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่อง ขอให้ใช้อำนาจนายกรัฐมนตรีร่วมสะสางคดีบริหารกระบวนการบังคับโทษนายทักษิณชินวัตรให้เป็นที่ยุติ เรียนพณท่านนายกรัฐมนตรี ด้วยข้าพเจ้า ผู้มีรายนามท้ายบันทึกนี้เห็นพ้องร่วมกันว่าการสอบสวนคดีบริหารกระบวนการบังคับโทษนายทักษิณชินวัตร ทั้งโดยปปช.และแพทยสภาในปัจจุบัน ไม่ได้รับความร่วมมือในการให้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ในสังกัดกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจเช่นที่ควร กรณีจึงจำเป็นต้องใช้อำนาจนายกรัฐมนตรี อันเป็นอำนาจบังคับบัญชาสูงสุด สั่งการเจ้าหน้าที่ให้ให้ความร่วมมือในการสอบสวนครั้งนี้โดยด่วนด้วยดังเหตุผลโดยลำดับดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลและพยานหลักฐานในคดี คือบรรดาเวชระเบียนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดตามที่แพทยสภาได้ขอไว้ ทั้งที่อยู่ในครอบครองของฝ่ายราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ และที่สำคัญที่สุดคือ คำรับรองทางการแพทย์ว่า นักโทษมีอาการป่วยหนักและฝ่ายแพทย์ของเรือนจำ ไม่มีความสามารถรักษาพยาบาลได้ ทั้งที่รับรองไว้ในชั้นส่งตัวรับตัวไว้รักษาในโรงพยาบาลตำรวจ และในชั้นประกอบรายงานต่อผู้บังคับบัญชาในกระทรวง เป็นอำนาจหน้าที่โดยตรงของฝ่ายบริหารอยู่แล้ว ที่ต้องสะสางคดีนี้ ที่ทำได้ทั้งสอบสวนลงโทษและแก้ไข คือให้กรมราชทัณฑ์ร้องต่อศาลให้ออกหมายขังใหม่ แต่กลับไม่มีผู้ใดแม้แต่ตัวพนักท่านเองสนใจรับผิดชอบสะสางคดีเลย จนทั้งปปช.และแพทยสภาต้องเข้ามาคลี่คลายเสียเองในที่สุด อันหนึ่ง ขอนายกรัฐมนตรีแยกแยะระหว่างความสัมพันธ์ส่วนตนกับนายทักษิณกับการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ที่จะต้องรักษาไว้ซึ่งความถูกต้องของหัวหน้าฝ่ายบริหาร จึงขอเรียนมายังพระท่านนายกรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาสั่งการตามความรับผิดชอบต่อไปด้วย ขอแสดงความนับถือ นายแก้วสรร อติโพธิ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติศักดิ์ปกติ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจตโทนวนิก นายปานเทพพัวพงพันธ์ นายคมสันโพคง นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์ พลเอกเจตบุญถนอม นายสมชายแสวงการ นายประสานมฤคพิทักษ์ นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ นายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม นายนันทิวัฒน์สามารถ นายปรีดาเตียสุวรรณ นายสาวิตแก้วหวาน นางสาวเสน่ห์หงทอง นายมานพเกื้อรัตน์ นางสาวนีรนุชจิตสม นายแซมดินเลิศบุตร ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน นายอานนท์กลิ่นแก้ว นายพิชิตชัยมงคล นายนัทเซอร์ยีมะ นายจตุพรพรหมพันธ์ นายนิติธรล้ำเหลือ หรือทนายนกเขา และผู้มีรายนามท้ายบันทึกนี้ พลพรรคในข้อ ที่มักออกมาเย้ยเสมอว่าจุดไม่ติดนั้น เรื่องนี้ติดไม่ติดผมไม่รู้ รู้แต่ว่ามีคนติดแน่ ถ้ายังคิดว่าพ่อข้าขี่กฎหมายตีนก่ายประเทศอยู่ละก็ แต่ระยะนี้สังเกตว่า พ่อนายกคล้ายไฟท่าแตกนะ ขึ้นไปพูดหาเสียงนายกอบจ.แต่ละเวที เหมือนน็อตหลุด ปะเก็นฝาสูบหลวม อาการน่าเป็นห่วงจะพังได้ง่ายๆ ไปช่วยหาเสียง ทำไปทำมา เสียงที่ได้กลายเป็นเสียงหา เพราะกลายเป็นตลกแมวไปแล้ว จับไมค์ปุ๊บบ้าน้ำลายปั๊บ จนเดี๋ยวนี้ชาวบ้านจับได้แล้วว่า ทักษิณคือผู้สั่งการรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยตัวจริงเสียงจริง ส่วนลูกสาวแพทองธาร แค่หุ่นเชิด ขยับปากตามเชือกที่พ่อชักเท่านั้น ตำแหน่งนายกเป็นแค่ของเล่นลูก เป็นตรายางประทับในเรื่องที่พ่อสั่งแทบทุกเรื่องทุกนโยบายที่ขายประเทศ วันสองวันนี้ฮือฮากันมากกับสำรากพ่อนายกที่เวทีมหาสารคาม เมื่อจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม ถึงขั้นด่าพ่อล่อแม่กันตรงๆเลย โกงพ่อมึงสิ ผมเข้ามาการเมืองเมื่อสามสิบปีที่แล้วตอนนั้นประกาศทรัพย์สินทั้งที่ปปช.ไม่บังคับ ผมประกาศมีทรัพย์สินกว่า หกหมื่น ล้านเพราะทำธุรกิจมา สร้างเนื้อสร้างตัวมา วันนี้โดนยึดไป สี่หมื่นหกพัน ล้านยังไม่ร้องสักคำเลย ทั้งทั้งที่เป็นเงินที่ทำมาหากินแท้ๆ คำก็โกงสองคำก็โกง ก็มึงตั้งคณะกรรมการเฮงซวยมาสอบกูตอนที่กูรวย มึงยังเพิ่งขอตังค์พ่อใช้อยู่เลย ทักษิณคงเก็บกดอยู่นานที่ถูกตราหน้าว่าโกง ใกล้วาระกรรมวางบิลก็ร้อนในกระวนกระวาย อะไรที่ไม่ควรหลุดก็หลุดออกมาเอง ทำเอาเจ็ดกกต.ใกล้จะเป็นลม กูจะเอายังไงดีโว้ยทำหูตันมีหวังถูกมาตราหนึ่งห้าเจ็ดทะลวงฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่แน่ ในเมื่อทักษิณประกาศเองโต้งๆชัดว่าครอบงำสั่งการทั้งพรรคทั้งรัฐบาลและพรรคก็ยอมให้ทักษิณครอบงำเป็นที่ประจักษ์เต็มตีนทั้งมาตรา ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ตามพรบพรรคการเมือง แล้วที่อวดรวยด่าพ่อล่อแม่ชาวบ้านกลายเป็นหางานให้ตัวเองมีคนออกมาจับไก่ตัวเลขอวดรวยเพราะมันไม่ตรงกับที่แจ้งบัญชีทรัพย์สินไว้ ผมคลานไปค้นเอกสารหลักฐานมายัน เอาที่ผู้คนเขาโพสต์มาให้อ่านสบายกว่า สมชายแสวงการ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทักษิณยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.หลังพ้นตำแหน่งนายก ระบุมีทรัพย์สินส่วนตนหกร้อยสิบสี่ล้านรวมกับคู่สมรสเป็นจำนวน แปดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ที่ว่ามี หกหมื่น ล้านอยู่ตรงไหน แจ้งบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.เมื่อเข้าและออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมอย่างน้อย สี่ถึงหก ครั้งมีทรัพย์สินมากน้อยเพียงใด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศาลฎีกาสั่งยึดทรัพย์ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทเงินใครใครยึดแล้ว คำถามคือ หนึ่ง แจ้งบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ครบถ้วนตามกฎหมายถูกต้องหรือไม่อย่างไร สอง เงินสดและหุ้นที่นายกอุ๊งอิ๊งแจ้ง หนึ่งจุดสามเก้า ล้านมาจากไหนใครโอนให้อย่างไรถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ปปช.มีหน้าที่อย่าขี้ลืม อุ๋ย ปพิบุญ เงินที่ถูกยึดไป สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทนั้นก็เพราะขายหุ้นสัมปทานของรัฐให้กับต่างชาติคือเทมาเซกสิงคโปร์เกือบแสนล้านบาท โดยขายหุ้นผ่านไปทางบริษัท เอ็มพิริสของตัวเอง โดยใช้ชื่อลูกชายที่ตั้งอยู่ในหมู่เกาะบริติชเวอร์จินเพื่อนักฟอกเงินเพื่อเลี่ยงภาษี พอถูกรัฐจับได้ว่ากระทำความผิดและได้ยึดเงินจำนวนดังกล่าวแค่ สี่หมื่น กว่าล้านบาท และจนป่านนี้ก็ไม่ปรากฏหลักฐานใดๆมายืนยันว่าได้ถูกยึดเงินดังกล่าวจริง จะพูดก็พูดให้มันหมดสิวะ ว่าถูกยึดเงินเพราะอะไร ว้า ยังไม่หมดเลยกำลังสนุกหมดเนื้อที่ซะแล้ว โบราณว่าคำพูดของคนก่อนตายเชื่อได้ งั้นก็ต้องรออีกสักพักสินะ แบบนี้ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ